ท่าทีของเอบราฮิมไรซีที่ก่อนหน้านี้มีท่าทีค่อนข้างแข็งกร้าวบนเวทีโลกนะคะ เมื่อถ้าเกิดมีผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแล้วท่าทีของอิหร่านบนเวทีโลกนี้จะอ่อนลงไหมคะอาจารย์ แล้วสถานการณ์ในตะวันออกกลางหลังจากนี้เราต้องจับตาอะไรบ้างคะ
ประการที่หนึ่งเนี่ยนะที่เราเราเราคงจะต้องจับตานะฮะก็คือนโยบายต่างประเทศนะครับของ อิหร่านนะฮะภายใต้ผู้นำคนใหม่นะครับต่อสถานการณ์ความตึงเครียดอิสราเอลกับอิหร่านนะครับรวมทั้ง ปัญหาการสู้รบในฉนวนกาซาด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะไม่ว่าใครจะมาเป็นผู้นำของอิหร่านนะสายอนุรักษ์นิยมสายปฏิรูปก็แล้วแต่เนี่ยไอ้นโยบายต่อปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยมันจะต้องต่อเนื่องสืบเนื่อง นะครับนั่นหมายความว่า จะต้องให้ความสำคัญอย่างถึงที่สุด นะครับเพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยมันถูกระบุไว้ในรัฐธรรมนูญของอิหร่าน อยู่แล้วนะครับว่าจะต้องให้ความช่วยเหลือปาเลสไตน์นะครับอย่างเต็มที่ดังนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่าอิหร่านก็ยังคงจะต้องนะฮะมีบทบาทสำคัญในการผลักดันไอ้ปัญหาปาเลสไตน์ต่อไปการให้การสนับสนุนกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มติดอาวุธต่างๆในภูมิภาคไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันมัน
อืมค่ะ
มันจะยังคง เดินหน้าต่อไป